ดีค่ะ คลิปนี้นะคะเรียกว่าเบี้ยแก้พิงโกจิ๋วค่ะของหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างนะคะ เบี้ยแก้รุ่นนี้นะคะจะเป็นพิงโกที่หุ้มด้วยเรียกอย่างว่าแผ่นนาคนะคะ หลวงพ่อตี๋จะจารอักขระลายมือนะคะ เต็มทั้งใบแบบนี้ค่ะ ลูกนี้นะคะจารเยอะมากๆค่ะนี่ค่ะ ลูกก็ขนาดเหรียญหนึ่งบาทนะคะ ลูกเล็กมากๆ แล้วก็สามารถนำไปเลี่ยมนะคะ เลี่ยมทอง อาราธนาขึ้นคอได้เลย น้ำหนักเบาด้านในมีตัวหอยเบี้ยจิ๋วนะคะกรอกประหลอดอุดด้วยชันโลงแบบลูกใหญ่เลยค่ะเนี่ยค่ะเขย่าดูจะมีประหลอดนะคะ แล้วก็หลวงพ่อตี๋นะคะ จารอักขระรอบตัวค่ะ รุ่นนี้จะออกประมาณปี ต้นปีหกสามนะคะ หลวงพ่อท่านก็ยังแข็งแรงค่ะ อักขระรอยจานยังคมชัดนะคะ แล้วก็เรียงสวยค่ะ นี่นะคะ อักขระรอยจานด้านบนนะคะ จานเยอะมากๆค่ะ อันนี้ไอก็มาลงไว้เป็นข้อมูลนะคะ มีนะคะเบี้ยรุ่นนี้พิงโกจิ๋วของหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างค่ะ รุ่นนี้นะคะจะไม่ตอกโค้ดค่ะ พี่ๆท่านใดที่ชอบความสวยงามนะคะ อยากเลี่ยมขึ้นคอก็รุ่นนี้เลยค่ะ ค่อนข้างหายากนะคะ เล็กมากนะคะ จนกล้องไม่ซูมเลยค่ะ นี่นะคะ ท่านใดที่สนใจอยากสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ทักเข้ามาในเพจ Facebook เครื่องรางสายวัดหูช้างแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หรือร้านเจ้โมบางกรวยเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากๆค่ะ คลิปนี้ไอก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ